กราบสวัสดีคุณครูและสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงการ Active Citizen เซกสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ วิชาพลเมืองตื่นรู้ค่ะ โครงการของดิฉันนะคะ คือโครงการโรคทางจิตค่ะ หลักการและเหตุผลนะคะ โรคทางจิตเภทนะคะ เป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญปัญหาหนึ่งของประเทศไทยและทั่วโลก เนื่องจากโรคทางจิตเวชนะคะ เป็นปัญหาที่เป็นเรื้อรังและไม่หายขาดนะคะ อาจมีอาการกำเริบได้บ่อยครั้ง โดยพบว่าทั่วโลกมีผู้ป่วยจิตเภทจำนวน ยี่สิบหก ล้านคน และมีอัตราการชุกของผู้ป่วยจิตเภทเท่ากับ หนึ่งในสี่ ของผู้ป่วยจิตเวชทั้งหมดค่ะ ภาพตามสื่อต่างๆที่นำเสนอเหตุการณ์รุนแรงสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือสังคม ทำให้ตระหนักได้ถึงความเสี่ยงของอาการทางจิตเวชของกลุ่มนักเรียนและนักศึกษามากขึ้น จากอัตราการฆ่าตัวตายสูงสุดในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่าเป็นประชากรที่มีความเสี่ยงสูงที่จะฆ่าตัวตายจากโรคทางจิตเวชต่างๆ เช่น โรคเครียด โรคซึมเศร้า เป็นต้น จึงได้ประเมินความเสี่ยงโรคทางจิตเวช และจัดทำสื่อความรู้เกี่ยวกับโรคทางจิตเวชพื้นฐานให้กับนักเรียนและนักศึกษารวมถึงวิธีการเข้าถึงการรักษาที่ถูกต้องตามวิธีการในรูปแบบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรคของตนเองอีกด้วยเพื่อลดความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการตระหนักรู้ และมีส่วนร่วมในเรื่องโรคทางจิตเวชของนักศึกษาค่ะ เพื่อให้ความรู้และพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถในการรับมือกับปัญหาโรคทางจิตเวชทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เพื่อให้มหาวิทยาลัยศิลปากรตระหนักถึงความเสี่ยงอาการโรคทางจิตเวช เพื่อประเมินความรู้และความเข้าใจของนักศึกษาเกี่ยวกับโรคทางจิตเวชตามเกณฑ์ที่สร้างขึ้นค่ะ กลุ่มเป้าหมายนะคะก็คือนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขต พระราชวังสนามจันทร์ ชั้นปีที่หนึ่งและสองค่ะ สถานที่ดำเนินการนะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขต ราชพระราชวังสนามจันทร์ บริเวณตลาดอินดี้และคณะต่างๆ และ อินสตาแกรม comfort zone dot su ค่ะ ระยะเวลาการดำเนินโครงการนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองห้าหกหก ค่ะ โดยจะดูได้จากตารางที่แสดงขึ้นนะคะ ขั้นตอนการดำเนินการค่ะ หนึ่ง วางแผนการดำเนินงาน สอง รวบรวมข้อมูล สร้าง ไอ จี และแบบประเมินค่ะ สาม ดำเนินงานตามแผนค่ะ สี่ ประเมินผลการดำเนินงานค่ะ วิธีการดำเนินงานนะคะ เริ่มจาก รวบรวมข้อมูลแล้วก็ได้ทำการจัดสร้าง ไอ จี ขึ้นมานะคะ ดูได้จากในรูปภาพเลยค่ะ ก็จะแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับโรคพื้นฐานทางจิตเวชนะคะ แล้วก็การให้กำลังใจ การตรวจสอบตัวเองว่ามีความเสี่ยงในการเป็นโรคจิตเวชแค่ไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างโพสต์นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแบบประเมินความเสี่ยงโรคทางจิตเวชนะคะ ดูได้จากรูปภาพที่แสดงให้เห็นเลยค่ะ หน้าต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปภาพที่เราได้นำแบบประเมินแล้วก็ ไอ จี นะคะ ไปแจก ที่ตลาดอินดี้นะคะ เป็นใบความรู้ใบปลิว แล้วก็จะเป็นแบบสแกนประเมินความเสี่ยงโรคทางจิตเวชนะคะ ผลการดำเนินการค่ะ ผลสรุปนะคะ แบ่งออกเป็น เจ็ดคำถามนะคะ คำถามแรกนะคะก็คือเพศค่ะ ซึ่งเพศชายนะคะ จะมีเปอร์เซ็นต์ตอบแบบสอบถาม หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็เพศ หญิงนะคะ ยี่สิบหกจุดแปด ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องการระบุ สิบสองจุดสาม ค่ะ ชั้นปีนะคะ ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ตอบแบบสอบถาม แปดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชั้นปีที่สอง สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาม นะคะ คุณรู้จักโรคทางจิตหรือไม่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ รู้จักนะคะ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ไม่รู้จักนะคะ อีกนิดหน่อยค่ะ สี่ นะคะ คุณรู้จักโรคใดบ้างต่อไปนี้ หนึ่ง โรคซึมเศร้านะคะ รู้จัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากผู้ทำแบบสอบถามทั้งหมดนะคะ สอง โรคไบโพล่าค่ะ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาม โรคแพนิคค่ะ เก้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่ โรคเครียดค่ะ เก้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้า โรคสมาธิสั้นค่ะ เก้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หก ค่ะ โรคปรับตัวผิดปกตินะคะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้า ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาคุณมีอาการใดต่อไปนี้บ้างหรือไม่ นอนไม่หลับนะคะ สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่อยากอาหารค่ะ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่อยากพบปะผู้คน ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รู้สึกว่าตนเองไม่มีสมาธิ ห้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความสุขทางเพศลดลง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รู้สึกกระวนกระวายตลอดเวลา ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หงุดหงิดรำคาญใจ สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีอาการที่กล่าวมาข้างต้น ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณรู้จักช่องทางติดต่อหน่วยงาน แก้ไขปัญหาสุขภาพจิตต่อไปนี้บ้าง หนึ่ง นะคะ สายด่วน หนึ่งสามสองสาม ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอง นะคะ เฟซบุ๊ก หนึ่งสามสองสาม ปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาม เฟซบุ๊ก ระบายศิลป์ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่ เว็บไซต์ มายเมดเซิร์ฟเวอร์ ดอท คอม หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไอสตอง co ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และไม่รู้จักช่องทางใดเลย ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ งบประมาณค่ะ หนึ่ง ค่าปริ้นเอกสารสำหรับใบปลิวขนาด เอ สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่น ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ สอง ค่าเดินทางสำหรับปริ้นเอกสาร สิบ บาทค่ะ สาม ค่าปริ้นเอกสารเพิ่มเติม สิบหก บาทค่ะ สี่ ค่าสมุดพก สาม แพ็ค ค่าพวงกุญแจลายการ์ตูน สิบหก พวง ขนม ห้าสิบหก ห่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาทค่ะ ห้า ค่าเดินทางไปซื้อของสำหรับแจก สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ หก ฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ ห้าสิบสี่ บาทค่ะ รวมทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ คงเหลือทั้งหมด สามร้อย บาทค่ะ สะท้อนคิดถอดบทเรียนผลที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาผู้ดำเนินการจัดโครงการนะคะ หนึ่ง สร้างความท้าทายที่สร้างสรรค์ในการนำเสนอความคิดของนักศึกษาผู้ดำเนินการจัดโครงการค่ะ สอง เปิดโอกาสในการจับประเด็นปรับเสริมความคิดใหม่สร้างสรรค์ผลงานในแนวทางที่แปลกใหม่ค่ะ สาม เป็นการพัฒนาความมีระเบียบและทักษะในการสร้างและจัดลำดับความคิดค่ะ สี่ เกิดการสังเกตและวิเคราะห์ความคิดของนักศึกษาผู้ดำเนินการจัดโครงการ ห้า เกิดการสื่อสารความคิดของสมาชิกกับนักศึกษาผู้ดำเนินการจัดโครงการอื่นๆให้เข้าใจ และพัฒนาทักษะการเรียนรู้สิ่งใหม่จากสมาชิกในโครงการค่ะ หก เป็นการเชื่อมโยงองค์ความรู้เก่ากับองค์ความรู้ใหม่ และเป็นการเติมเต็มระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัติค่ะ เจ็ด ช่วยส่งเสริมให้เป็นนักคิดที่ดีขึ้นในการตั้งคำถามและให้เหตุผลค่ะ แปด เข้าใจถึงปัญหาของสังคมในปัจจุบัน และเรียนรู้เกี่ยวกับโรคทางจิตเวชเพิ่มมากขึ้นในมุมต่างๆค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ ดูได้จากดังตารางเลยค่ะ ทั้งหมด สิบ คนค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ